ท่านได้ไหม
อ่ะเนี่ยใช่เราตำก่อนอ่ะอาจารย์ไปอาจารย์ไป
ตามตะกี้ตามเนี่ยเดี๋ยว
ด้านในนะคะ เวลาตำ
ใครถ่ายใครถ่าย
อาจารย์แหละอาจารย์หนูถ่ายให้
พร้อมค่ะ ตอนนี้อาจารย์คิงกำลังจะ
ไลฟ์สดใช่ปะ
ใช่ค่ะ ไลฟ์สดค่ะ
ป้าไลฟ์สดกดให้
นามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองเลยค่ะ
ไม่ใช่ เครื่องอาจารย์
อาจารย์คิง
ตำหมากนะครับ
กำลังตำหมากถวายแม่ย่าโมนะคะ
เมื่อพี่มันตำหมดแล้ว
นี่อีกครกหนึ่งตำไปเลย
พี่หน่อยมันตำหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเอาช้อนออกให้ค่ะอ่ะตามค่ะ
ตำให้มันเละๆใช่ไหม
สวัสดีครับคนแรกเลยเหรอสวัสดีครับ
เออนี่คือตำให้ยาก
แต่เราตำอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ครกแบบนี้ใช่ไหม
คนเล็กๆใครดูอยู่นะครับ ก็ขอให้มาที่จะถวายยโมนะครับ อธิษฐานจิตด้วยกัน
มารอนี่ค่ะ
อีกก็ไกล
มาย่ามาถ้าลูกหลาน มีบริษัท
นี่นะคะ นี่นะคะ อาจารย์คิงกำลังตำหมากเพื่อถวายย่าโมนะกันนะคะ ใครที่อยู่ในไลฟ์นี้นะคะมาค่ะนี่อาจารย์แอนะคะ อาจารย์แอกำลังตำหมากถวายย่าโมนะคะ นี่นะคะ
หมุนไปนู่น ค่อยๆหมุนไป
ซื้อโคกไปแล้วบ่
นี่นะคะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะคะ
เราจะต่ออะไร
เรามากราบขอพรย่ากันนะคะ ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ เรามากราบขอพรย่าร่วมกันนะคะ กับอาจารย์แอ้อาจารย์ขิงนะคะ
อย่าลืมอธิษฐานจิตที่นามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ บอกว่าลูกหลานมาตามหาถวายย่า
ผมลูกศิษย์วัดวานคราชครับ คน ผมตามขอให้ลูกศิษย์วัดวานคราชจงมีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จนะครับ ดีแล้วมั้งจะได้ใช่ไหม
เอาแหลกเอาเละๆได้เลยค่ะ ตำให้แหลกให้หมดค่ะ
ให้ละเอียดไปเลย
น่าอร่อย
นี่นะคะ
ได้ยังคะ อันนี้ได้แล้วค่ะ
โอ้ยอันนี้ตำทีหลังได้ก่อนอีกนะคะ
เอามา
เนี่ยอาจารย์ แบบนี้นะมีแบบนั้นนะ ใช่ไหม
อันนี้เขาก็จะร้องเพลงโคราชถวายย่านะคะ คือคนที่เขาบนไว้เขาก็จะมาแก้บนกันนะคะอันนี้นะคะ ถวายเพลงกับย่านะคะ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในนี้นะคะ ในไลฟ์นะคะ มาถวาย
ไม่มีเสียดเนาะ
นี่ถวายหมากย่านะคะ เพื่อขอพรกับย่านะคะ อาจาร
ชอบเคี้ยวหมากเนาะ
ย์คิงตำไม่แหลกนะคะ อาจารย์แอร์ต้องช่วยค่ะ
ได้แล้วค่ะทีนี้
ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามารับชมขอให้ถูกหวยรวยๆนะ
คนอยากจะส้มตำเลยนะไอริน
การที่จะมา ได้มีโอกาสมาไหว้เนาะ การที่จะมีโอกาสได้มาไหว้เนี่ยมันก็ยากนะครับ นอกจากเราจะมาทำงานนะครับ
อันนี้ค่ะ เดี๋ยวข้ามาชำระด้านนี้เลยนะคะ ด้านไหนคะ
นี่
ที่นี่เท่าไหร่คะ98 บาท
สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วกดทักทายด้วยนะ เราพามาขอพรยะโมนะครับ โคราชนะ ครับมาโคราชครับ มากราบไหว้ขอพร นะครับ ท้าวสุรนารีใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนนะครับนะ
ย่าโปรดยกโทษให้เธอไปดี อย่าให้มีหื่นคมระทมอันใด เพลงเขามีเพลงอยู่
เคยปั่นทำอย่างเงี้ยเลย มันก็ว่าอะไรวะผีตัวไหนวะเนี่ยเข้าสิง ครับ ครับใครมารับชมนะครับเดี๋ยววันนี้พามาขอพรเราตำหมากถวายย่าเลยนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับผมมาผมไม่เคยตำถวายเลยนะไม่รู้ว่ามี
มี ถอดได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
ถอดได้ตอนใส่
เราใส่ยาก
ถอดได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ได้ถอดได้ ถอดแผลด้วยล่ะ
<laughs> นะครับ เราไม่ได้ไปไหว้ที่วัดสารลอยนะครับเราไหว้ที่เนี่ยครับอนุสาวรีย์นะครับท้าวสุรนารี มีคนถวายดาบด้วย ใครเข้ามาแล้วกดฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์แอ้นาคราชนะครับ มากราบไหว้ขอพรท้าวสุรนารี มีหัวหมูด้วยโอ้โห มา
ไอรินมาดิ
นะครับวันนี้อากาศดีนะไม่ร้อน
ย่าจ๋าลูกมาแล้วนะ
นะครับทุกคนอธิษฐานจิตนะครับพร้อมๆกันนะครับ สิ่งใดที่ติดขัด ในชะตาชีวิตนะครับ เคยทำสิ่งไม่ดีไว้นะครับ ผิดพลาดต่อเพื่อนมนุษย์ชาวประเทศไทยเนี่ยทุกคนนะครับ ขอขมากรรมต่อหน้า ย่าโมนะครับ แล้วก็ขอพรนะครับเราต้องขอขมากรรมก่อน ถึงจะขอพรนะครับ ผมขอให้ผมหายแล้วกันจากอาการที่เป็นอยู่แล้วขอลูกศิษย์ทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วขอให้ทุกคนที่รับชมไลฟ์นี้อยู่นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับ มีแต่ ความโชคดี ตลอดปีตลอดไปนะครับ
ดูเมื่อกี้หนูขอโชคหวย ขอโชคลาภย่าหันไปเจอหูหมูหูนั้นลืมตาขึ้นมา
ไปดูครับ
ตกใจหมดเลย
อาจารย์แอ้ขอหวยย่าโมนะครับแล้วอาจารย์แอ้ หันไม่เจอหูหมูนะครับหูนี้พอดีนะครับ ดูกันว่าตัวหวยตัวไหนผมจะให้ดูดีไหมเนาะนี่ ใครอยากถูกหวยนะครับงวดนี้นะครับ พอดีอาจารย์แอ้ขอพรย่าโมนะครับแล้วก็ แล้ว มันมีหูหมูน่ะหูหนึ่งนะครับก็เขียนตัวเลขไว้นะครับถ้าใคร อยากได้หวยนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับผมไม่ดูใกล้ๆเลย ครับแคปไว้ด้วยนะครับ แคปด้วยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศณขณะนี้สดๆนะครับ
ขอถ่ายรูปนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อครับครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีบทอุคาถา กราบไหว้ย่าโมด้วย โอเคครับทุกคนได้หวยไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ดูให้ดูหวยอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูหวยอีกรอบหนึ่ง เผื่อทุกท่านยังไม่เห็นนะครับ พอดีอาจารย์แย่ขอหวยแล้วเกิดขอหวยย่านะครับย่าโมเนี่ยแล้วก็ตาเหลือบไปเห็นตรงนี้พอดีนะครับ จะ ถ่ายไว้นะพี่ ด้วย นี่แหละทุกท่านโอเค ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ ไว้แค่นี้ครับ